สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Roommate CF24 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนใส่ข้อความในวิดีโอนะคะ โปรแกรมที่เราใช้เป็นโปรแกรม Sony Vegas Pro นะคะ เป็นเวอร์ชัน14 นะคะ แต่ถ้าใครใช้เป็นเวอร์ชัน11 12 13 นะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าต่างหรือว่าเมนูก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็ใน part นี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วที่เราได้สอนตัดต่อวิดีโอไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ข้อความกันบ้างนะคะ ก็ค่ะ ตอนนี้เราเปิดหน้าต่างไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอลากขึ้นไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราคลิกขวานะคะ คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ไปเลือกเป็น insert video track นะคะ คือตรงนี้ก็ให้ กดลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อเรา insert แล้วนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างที่จะให้เราได้ทำการใส่ข้อความกันนะคะ ก็ตรงส่วนนี้จะเป็นวิดีโอที่เราได้วางไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อความในวิดีโอนี้ของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดวิดีโอให้ดูก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อความตรงส่วนบริเวณนี้มาจนถึงสุดท้ายตรงนี้นะคะ ที่เราจะใส่ข้อความนะคะ ก็วิธีการก็เมื่อเรา insert ตรงนี้มาแล้ว แล้วก็ให้เราคลิกขวาตรงที่ว่างตรงนี้นะคะ ก็คลิกขวานะคะ จากนั้นก็ให้มาที่คำว่า insert text media นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ข้อความจะเล็กหน่อยนะคะ ก็ ให้เรา คลิกเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรา insert ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เราตรงนี้เลื่อนได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เรา ทำการพิมพ์ข้อความนะคะ ที่เราต้องการที่จะให้โชว์ในวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็ลากเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ข้อความใหม่ลงไปเลยนะคะ ก็สมมติว่าเราพิมพ์คำว่าสวัสดีค่ะก็แล้วกันนะคะ standard สุดนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อเราพิมพ์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนขนาดตัวอักษรหรือว่ารูปแบบตัวอักษรได้นะคะ วิธีการเปลี่ยนไซส์หรือว่าขนาดก็ให้มาตรงนี้นะคะ ตรง font size ตรงนี้นะคะ ก็ให้กดตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็กดแล้วก็เลือกไซส์นะคะ หรือว่าเราเอาเป็น ไซส์36ค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะเปลี่ยนไซส์แบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ตัวหนาตัวเอียงตัว ได้นะคะ ก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็นตัวหนานะคะ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบตัวอักษรนะคะ สมมุติว่าเราเลือกเป็นรูปแบบตัวอักษรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสี สามารถที่จะเปลี่ยนสีตรงข้อความของเราได้นะคะ ก็ให้มาที่ตรง text color ตรงนี้นะคะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ ก็มี ค่ะ ก็ลองคลิกๆดูนะคะ เราต้องการให้เป็นสีอะไรนะคะ โอเค สมมติว่าวันนี้เราทำเป็น สีเหลืองดีกว่านะคะ เพราะว่าพื้นหลังเราไม่ค่อยเด่นนะคะ ค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเห็นไหมคะ ดูจากข้างหลังตรงนี้นะคะ ถ้าเราขยับ สามารถที่จะขยายได้นะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำให้ตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็เลื่อนจากตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ในส่วนของอันนี้เป็น แอนิเมชันนะคะ เราก็ให้เราเลือกได้นะคะ ว่าจะให้แสดงข้อความของเราแบบไหน สมมติว่าเราเลือกเป็นจัมป์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเพลย์ให้ดูนะคะ พอเราเลือกจัมป์แล้วข้อความจะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ข้อความเราปรากฏยาวไปใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราขอตัดด้วยการกดตัว S นะคะ S S สิงคโปร์ก็กด แล้วก็ขอตัดเพราะว่ามันเกินวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราลองเพลย์ให้ดูนะคะ ว่าเราเลือกจัมป์แล้วข้อความจะวิ่งมาแบบไหนนะคะ โอเคนะคะ ค่ะข้อความวิ่งมาแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะย้อนกลับไปเพิ่มเติมข้อความอีกตกแต่งข้อความใหม่นะคะ แล้วก็สามารถกดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเลื่อนไปข้างล่างนะคะ ก็จะมีให้เราเพิ่มขอบของข้อความนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตรงส่วนน่าจะเป็น outline ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะเพิ่มขอบของข้อความถือว่าเราเลือกเป็นขอบสี สีเข้มหน่อยนะคะ เราเลือกเป็น ขอบสีนี้นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ เราก็เลื่อน เนี่ยค่ะ ขยับตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ขอบเห็นไหมคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ขอบข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะปิดออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลองไปเพลย์วิดีโอดูนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ดูตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ก็ส่วนนี้ที่เราไม่ได้ใส่ข้อความนะคะ เราก็จะไม่มีข้อความ หลังจากนั้นก็จะมาที่ ข้อความนะคะ ก็ตรงจริงๆแล้วสามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าจะให้ข้อความของเราไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ตรงนี้ ค่ะสำหรับวิธีการเพิ่มข้อความก็สามารถนำไปใช้งานได้นะคะ จริงๆแล้วแล้วแต่ไอเดียของทุกคนเนาะว่าจะให้ตกแต่งข้อความแบบไหนทำยังไงก็แล้วแต่ไอเดียนี้เป็นแค่วิธีการค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนทำเซ็นเซอร์วิดีโอนะคะ หรือว่าเบลอภาพบางจุดที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็เดี๋ยวจะลืมกดติดตามก็รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆสิ่งใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ